นี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Last Stand นะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นเจ้าโบรอสกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกวิธีหาด้วยนะครับสำหรับวิธีการได้โบรอสมาเนี่ยจะมีอยู่วิธีเดียวก็คือการลง Portal นั่นเอง ซึ่ง Portal ที่พี่ลงแล้วได้มาจะเป็น Portal Tier สี่นะครับ Tier ห้าไม่รู้ทำไมว่าลงแล้วยังไงก็ไม่ได้นะครับ ได้มาตอนลง Tier สี่งงเลยนะครับ ก็คือไอ้เจ้าโบรอสตัวนี้เห็นมีคนบอกว่าลงเอ่อลงได้เฉพาะ tier ห้าแต่พี่ลงได้ tier สี่อ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตรงนี้แต่ว่าต้องลง Portal ถึงจะได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เผื่อใครไม่รู้นะครับว่าไอ้พวก shard ในการ evo พวกนี้นะครับหาได้จากไหน จะมีอยู่ สอง วิธีคือลง Portal กับลง Challenge นั่นเองนะครับ ส่วนตัวพี่แนะนำให้ไปลง Challenge ลงการันตี drop มากกว่านะ เพราะว่า Portal บางทีก็ไม่ได้นะครับ แต่บางทีก็ก็ได้มาในของที่มันดีๆนะ แต่ว่าส่วนส่วนมากที่พี่ได้มาใน ไอ ดี นี้ก็คือลง Challenge หมดเลยนะครับ เนื่องจากว่า Portal มาเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับ เงินน่าจะพอแล้วเนาะอันจริงก็รีวิวไปแล้วนะครับ แต่เมื่อกี้เอฟเฟกต์มัน bug นิดนึงก็เลยมาอัดใหม่แล้วกันนะครับ ตรงนี้อ่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งพันนะครับ เป็นราคาที่ใช้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าแพงในระดับหนึ่งนะครับสำหรับพี่รู้สึกมันแพงในระดับหนึ่งนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เป็นตัวเก่าไม่ใช่ตัวไฮบริดนะครับ แต่ว่าราคาวาง หนึ่งพัน แต่ damage เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน อันนี้มี strong หนึ่งก็เลย damage มันเยอะเยอะกว่าปกตินะครับ ถ้าปกติน่าจะอยู่ที่หมื่นนิดๆนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่ง อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ระยะ ยี่สิบสอง นะครับ เวลาการโจมตีที่ หกจุดห้า วินะครับ เดี๋ยวขอวางตัวกันบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวบ้านแตกมาตรงนี้ชึบโอเค น่าจะ น่าจะได้อยู่หรือเปล่า ย้ายนิดนึงนะครับสำหรับวิธีการหาบอลใครที่ข้ามมาดูแนะนำให้ไปดูต้นคลิปนะครับ แล้วก็โค้ดใครที่ยังไม่ใส่โค้ดใหม่นะครับ ลองไปดูในคลิปสรุปอัปเดตได้เนาะ นี่เลยนะครับ รูปการโจมตีเริ่มต้นนะครับ เป็นเลนแบบนี้นะครับ เลนหรือลายแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ เห็นต่างชาติเรียกว่าลายนะครับ บางคนก็เรียกว่าเลนก็งงเหมือนกันนะตรงนี้ อ่ะอัพขั้นแรกนะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็วางเริ่มต้นมา base ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้เลเวลหนึ่งเท่านั้นนะครับนี่ดูจากตรงนี้ได้เนาะ นี่นะครับเอาไปเลยนะครับปุ๊บไม่มีการโจมตีที่เปลี่ยนไปนะครับไม่มีการโจมตีที่เปลี่ยนไปคือว่าเรื่องการโจมตีไม่เปลี่ยนนะครับยังเหมือนเดิมอยู่เนาะเพิ่มแค่ damage นะครับขั้นที่สองก็เหมือนกันนะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย เพิ่มแค่ damage ไม่เพิ่มอย่างอื่นนะครับ แต่ damage ที่เพิ่มมาก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาในขั้นที่สามเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้วเป็น Ultimate Energy Blast นั่นเองนะครับนี่โจมตีเริ่มแรกก็จะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราลองเปิดเสียงสักนิดนึงนะครับไม่รู้หูแตกไหมนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูกันหน่อยเนาะ ชึบ ไม่มีเสียงนะครับ อันนี้น่าจะไม่ใช่บั๊กแล้ว อันนี้ อันนี้จะเป็นที่เกมแล้วนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวลองปิดอย่างนี้เป็นไง มีไหมนะครับ หรือว่าปิดปิดตรงนี้วะ อ่าอันนี้มันน่าจะบั๊กหรือเปล่าอ่ะโอเค ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะอ่ะมันไม่มีอะไรบอกเลยนะครับ ตรงนี้ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาอัพกันเลยนะครับ ในขั้นที่สามเนาะ นี่เพิ่มระยะเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ไม่ได้เพิ่ม speed เนาะปึ๊บนี่เลย รูปแบบการโจมตีเปลี่ยนทรงโคนแบบนี้นะครับ เป็นทรงกลวยโคนเนาะโคนเอลอินนี่ ปึ๊บ ตีเป็นยังไงนะครับอ่ะเปล่งพลังยิงไปข้างหน้าอ่ะแล้วแล้วไม่ระเบิดรอบตัวไปแล้วเดี๋ยวแป๊บอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เอฟเฟกต์ เห็นเอฟเฟกต์แล้วท้อนะครับโอเค อันนี้นะครับต่อมาอัพขั้นที่สี่นะครับ ทำไมมีเสียงเพลงวะเนี่ย ปิดเสียงเพลงไปสักนิดนึงก่อนนะครับสักนิดนึงก่อนคืออะไรวะในขั้นที่สี่นะครับรูปแบบการตีไม่เปลี่ยนนะครับแต่ว่าจากที่พี่อัพมาก็คือมันตีไฮบริดนั่นเองอ่าราคาอยู่ที่ เก้าพัน นะครับตอนนี้ราคาประมาณ หมื่นสี่พัน นิดๆนะครับ หมื่นสี่พัน ได้ตัวที่ตี แปดหมื่นเก้าพัน นะครับเลเวลหนึ่งถ้าเลเวลตันก็น่าจะประมาณ สองสามแสนประมาณนั้นนะครับถือว่า damage ใช้ได้เลยนะแสนสองแสนประมาณนั้นนะครับใครอยากรู้ว่าตันลองเอาไปคูณ สองจุดสาม แล้วก็ สองจุดหก จำไม่ได้แล้วนะครับอ่าอัพไปเลยเนาะ สิ่งนี้อ่าเวลาอัพอันนี้ก็จะกลายเป็นไฮบริดเลยก็คือตีแอร์ได้เลยนั่นเองนะสำหรับโบลอสนะครับ damage อยู่ที่แสนเก้าเนาะ speed โจมตีเพิ่มมาหนึ่งวิแต่ว่าตีไฮบริดได้ก็ถือว่าดีนะครับระยะยี่สิบแปดอ่าส่วนตัวพี่คิดว่าระยะมันน้อยไปหน่อยนะครับในขั้นที่ห้าราคาอยู่ที่ หมื่น เพิ่ม damage อย่างเดียวนะครับในขั้นที่หกเพิ่ม damage อย่างเดียวนะครับแล้วก็เพิ่มระยะด้วยเอ้ยไม่ใช่เพิ่ม damage อย่างเดียวสิเพิ่มระยะด้วยเพิ่ม damage แต่ไม่เพิ่ม speed นั่นเองก็คือตีเท่าเดิมอ่าราคาถือว่าสูงในระดับหนึ่งเลยนะครับกว่าจะตีไฮบริดเนาะก็พี่ว่ารู้สึกว่าน่าจะไปเล่นตัวอื่นดีกว่าถ้าไม่ใช่ตัวอวยนะครับตรงนี้อัพไปเลยนะครับนี่เพิ่มระยะเฉยๆนะไม่ได้เปลี่ยนการโจมตีหรือว่าไม่ได้ติดสถานะอะไรนะครับอย่างมากก็ติดสถานะพี่น้องเนาะเอ้ยไม่ใช่นะครับตัวติอ่าต่อมาในขั้นที่เจ็ดนะครับรูปแบบการโจมตีเปลี่ยนอีกรอบนึงนะครับเป็น Final Slam เนาะตรงนี้นะครับเพิ่ม damage มาเกือบเท่าตัวนะครับหายไป สามหมื่น ก็เกือบเท่าตัวอยู่ดีนะครับอ่ะแล้วก็ระยะอยู่ที่เพิ่มมาอีกสามสิบหกนะครับจากสามสิบสี่เป็นสามสิบหกเนาะก็ใช้ได้เลยระยะต้นนะครับอ่ะอัพไปเลยนะเพิ่มเวลาการโจมตีด้วยก็คือตีช้าลงนะครับรูปแบบการโจมตีเปลี่ยนเป็น cycle เนวีแบบนี้นะครับเหมือนบอสจะหลุดแล้วช่างมันนะครับ เดี๋ยวเรามันตีอีกทีนะ ปึ๊บ พุ่งมาต่อยแบบนี้นั่นเองนะครับขั้นสุดท้ายราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ตี สามแสนสามหมื่น นะครับเพิ่มระยะเพิ่ม damage เนาะอย่างที่บอกนะครับ นี่เลยราคาอัพตันอยู่ที่ประมาณแสนแปดถ้วนนะครับประมาณกลมๆไปประมาณนะครับประมาณแสนแปดเนาะก็ถือว่าราคาสูงนะครับราคาสูงระดับหนึ่งแล้วก็ damage ที่ได้ก็โอเคเผื่อใครแบบหาตัวที่พาไปดันไป wave ท้ายๆได้ก็ตัวนี้ใช้ได้บอกว่ามันเป็นธาตุไฟแล้วก็ไฮบริดด้วยนะครับถึงมันจะไม่มีตีติดสถานะอะไรเลยก็เถอะนะครับอ่าตัวนี้หาได้จาก portal เนาะอย่างที่บอกนะครับใครที่ข้ามมาก็แนะนำให้ย้อนไปดูเนาะส่วนเรื่องโค้ดใครที่ยังไม่ใส่นะครับในคลิปสรุปอัปเดตพี่ทิ้งลิงก์โค้ดไปแล้วนะครับไม่ใช่ทิ้งลิงก์โค้ดสิทิ้งเป็นโค้ดไปให้แล้วนะครับทั้งหมดสามโค้ดนะโค้ดใหม่นะครับได้ reroll ประมาณสามสิบ roll เลยนะอ่าเผื่อใครแบบไปหาได้ของดีๆนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโบลอสที่ถือว่าหายากไหมก็ไม่รู้แล้วแต่ดวงคนนะครับส่วนตัวพี่ก็ถือว่าไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนั่นเองนะครับสำหรับโบรอสตัวนี้นะครับโอเคพอหัวโตของเรานะครับหัวโตนมโตนะครับ ส่วนนี้นะขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะถ้าพูดตรงไหนผิดไป ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าพูด cycle หรือ circle นะครับ ชอบติดติดเรียก cycle นะครับ ที่นี่มันจะควรจะเรียกเป็น circle เนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this.